สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้คำมงคลวันที่สามสิบห้า วันนี้จะลงสามคำรวดเลย คือคำว่า สามสิบห้า คือคำว่า สิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะเพื่อนๆ เราต้องมองสิ่งแวดล้อม เพราะว่าสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวเราค่ะเพื่อนๆ สิ่งแวดล้อมที่ดี คือคำที่สามสิบห้า คำที่สามสิบหก ให้อภัยตัวเอง ตอนนี้พี่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ นี่คือห้องนอนของพี่เอง มาถึงก็มาเก็บที่นอน แล้วก็มีพี่นกฮูกตื่นรู้ น้ำมันหอมระเหยของเรานะคะ นี่คือเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ คำที่สามสิบหกให้อภัยตัวเอง แล้วคำที่สามสิบเจ็ดก็คือ ให้อภัยผู้อื่นค่ะ สามคำรวดเลย เดี๋ยวพาออกข้างนอกบ้านนะคะ นี่คือ ที่ออกกำลังกายตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ นี่คือเราไม่ได้อยู่บ้านก็ จะมีผักให้เราเก็บกินนะคะ นี่ผักเกิดโดยธรรมชาติ โอ้ยดูหอย หอยเขารักกันดูสิคะ รักและขอบคุณนะ และเพื่อนๆ รักและขอบคุณต้นมะละกอของเราค่ะเพื่อนๆ วันนี้สามคำของเราคือคำว่าสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้อภัยตนเองและให้อภัยผู้อื่นนะคะ อ่า จบคำนี้ไปกับดอกไม้สวยๆนะคะ สามคำรวดเลยค่ะ รักและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกสิ่งรอเราอยู่แล้ว ทุกสิ่งเรามีแล้ว ดูนะคะเพื่อนๆ มีทุกอย่าง แค่มีมะละกอออกลูกให้เรา เราก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วเพื่อนๆดู รักและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ